อู้ ออกด่านดีด้วยป่าหลบภัยโอเคมาปรับ ดี พี ไอ เมาส์เป็น แปดพัน ไม่ลงมาเล่นมันละหมื่นสองหมื่นสอง เล่นนานแล้วโคตรเวียนหัว เดี๋ยวไม่ชน เอ่อ ผมไม่เจอใครทั้งนั้น มีปะเนี่ย คนนี้ปะ ตียิงส่งมา อ่ะนี่ไงเจอรอยอยู่ข้างหน้า หน้าปั่นข้างหน้าปะอ่ะดีไงหวัดดีน้องไม่ใช่น้องน้องน้องเจนเออ บนไม้บ่ คมหลอกไฟมาเอาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มูนวอลกลับมา โอเคคิดว่าน่ายังไม่มีตายยากนะเขาเพิ่งแตะเครื่องไปฮะ โอเคไม่มีตายยาก ก็รีบก่อนแล้วกัน มันปั่นเครื่องเนี้ยปะไม่คิดไปเอง เฮ้ยรีบอุ้มก่อนคือ perk เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีมากนะคือเวลาใครแตะเครื่องอยู่เขาก็ติดตาบอดอะ แล้วเขาจะไม่รู้ว่าเราจะแขวนตอนไหนเช่นตอนนี้ฮะระเบิดมา ฮี่แบ่งเลย หรือเขาปล่อยก่อนวะอ่าปล่อยก่อน ค่อนข้างซีจะจัด แบ่งเลย โมไปแมป ไม่ได้ใช้ <laughs> ความคิดเหมือนดีนะ มาเพื่อนลงไหมปะคมๆเลยอย่างงี้ ออกไปไหน มาเพื่อน มาแล้ว skill มาแล้ว โอเคคนนี้ คิดว่า ไม่รู้อ่ะเขาก็ปล่อยเครื่องสักพักแล้วอ่ะ แต่คิดว่าน่าจะยังติดเหนื่อยอยู่ปะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะอ่าแต่ขอหายนะอยู่ไกลเกินอ่ะไม่ไม่ไปละแขวนนี้ก็ได้ได้เหมือนกันมีค่าด้วยกันนะ เราอยู่ไหนอ่ามีคนย่ออยู่ใกล้ อันนั้นน่าจะยัง ไม่ไม่น่าติดเหนื่อยแล้วฮะ โอเคบิว โอเคเขาเดินนานขนาดนั้นแล้วน่าจะมีตายากแล้วฮะ หลอกไฟมา moonwalk กลับมา moonwalk มาเพื่อน ไม่ทันนะ <laughs> คือมันเป็น perk ที่ทำให้เซอร์โลกอะเวลาเราแขวนเสร็จอะเขาก็จะแบบต้องเดินก่อนอะจะไม่มีใครวิ่งไปไหนทั้งนั้นอะเพราะว่าเขาต้อง จะไม่หายเหนื่อยก่อนอะแล้วถึงค่อยแบบจะวิ่งอะ มาใครปั่นไหนระเบิดหน่อย อ่านี่ไงเจอรอยอยู่ข้าง เครื่องไหนเอ่ยเครื่องข้างหลัง ปั่นปะ ไม่เครื่องแค่ปั่นทิ้งไว้เฉย ไม่เจอเลยไม่น่าแขวนกำแมปเลยเดี๋ยวไม่ชนอะไรนั้น มาเป็นเม็กเม็กจะมาช่วยโอ้โหไม่ชน หน้าไหลแหละโอเคไล่เม็กแล้วกันอย่างน้อยก็เจอด่านดีแต่ด่านดีก็ไหลหลายรอบแล้วเนี่ย ไม่ได้อะ โหวิ่งฉีกเลย โอเคเดินตีก็ได้ หน้าแม่ทิพย์น่าจะทันอยู่ ขอตีของไหม โอ้โหได้แค่ตี คนนี้ค่อนข้างนิ่งกันเนี่ยคือเขาแบบ งกมามากๆเลย โอ้โหแต่ยาก มาเพิ่งเห็นคนแรกกดแต่ยากอะ ไม่รู้เขามีไหม เอ้ยเอาว่ะโอ้โหผมก็ลกนึกว่าเขาเข้าไปฝั่งหนึ่ง ไอ้ที่โดดกลับ <laughs> โดดกลับเฉยเลยกับบิ๊กที่ผมกลายเป็นตัวเดินตีเพียวๆเลยเหมือนเขาค่อนข้างคมมากนะโอ้โหปั่นไฟโคตรไวคิดว่าน่าจะยังไม่ออกจากตรงนั้นนะน่าจะต้องเดินก่อนเพราะว่าเขาน่าจะติดเหนื่อยกันอยู่แต่คิดว่าน่าจะออกมาละ มาใครปั่นอยู่ไหนอ่าเจอคนหนึ่ง สวัสดีคุณเจนโรเมโร ช่วงนี้ก็ได้มา โอ้โห วิ่งรอบมานี่เฉยเลย ค่อนข้างคมฉีกไหม เฮ้ยเอาว่ะ ไอ้คนนี้สเต็ปคอนโซลอ่ะ คือคอนโซลมันชอบเล่นแบบ หน้าต่างเดียวอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไป ไหน เล่นมาเร็วอะก็จะหลอนหน่อยๆตายัก <laughs> งั้นก็แสดงว่าที่ผ่านมานี่คือเขาไม่ตายากกันหมดอะ แต่น่าจะติดเหนื่อยอยู่จะส่องไฟไม่ได้องศาไม่ได้ ใครเลยแบบอยากดูอยากเล่นขนาดนั้น โอเคแขวนไหม เมื่อกี้มองรู้ด้วยอะเนี่ย เฮ้ยแม่งไง สะบัดออกไม่ได้ฉีกแล้วป่ะน่ะโอเคฉีกไปแล้ว เขาน่าจะมีแทงหลังอยู่อะไม่อยากไล่เท่าไหร่เลย เอ้ยวะคนที่อยากเล่นจะจัด มองกันมา เอาอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยอย่าบอกแล้วว่าฉีก ผมหลอกตัวเองใช่ไหมเนี่ย แต่อยาก โอเคผมปล่อยแห้งไว้ก่อนนะ น่าจะปั่นไฟปะน่าจะฝืนปั่นไฟอยู่อ่ะนี่ไงคนปล่อยเหมือนกันได้ กว่าจะปล่อยเนาะเป็นใครเอ่ยเป็นบิวไม่น่ามีแต่อยากแต่ผมพุ่งไปโดน โอ้โหนี่เขาปั่นแยกจริงด้วยอะ โอเคบิวไม่น่ามีแต่ยากอะเรา ยัดมาเลย ยัดมา เขาเลือกที่ไปช่วยเคส ไม่ใช่เคสดิเลือกช่วยเมค แล้วเจนตายคาเสาน่ะ เกินเลยปะเนี่ย โอเคไล่นี่แหละคนที่ห้าวหาญ คนที่ห้าวหาญจัดจัด โอ้โหผมจะบัดเมาส์โดนขาไมค์ขออภัยฮะ มาผมไล่ อันนี้ต่อเลย อ่าเลดฟิลอะ ออกไหนละ เมื่อกี้โดดหน้าต่างอ่ะนี่ไงเดี๋ยวกระตุกตัวนี้หนึ่งปานกลาง หน้าต่างปะน่ะโอเค มันบอกกันมา มันบอกอีกรอบนึง <laughs> เฮ้ยคนนี้ โอ้โหสุดยอด ดึงมันปะ โอ้โหผมไม่ทันได้ไงเนี่ย แปด หน้ามืดไปกัน ออกอันนี้ มา แต่ยากไหม มาผมไล่สุดเลยนะผม <laughs> ผมจะเอานอนให้หมดให้ได้ไหนก็ไหนละ โอ้โหตายยาก ยังก็แสดงว่ามีทุกคนเลยนะตายยาก แต่เขาน่าจะติดเหนื่อยกันอยู่ตอนช่วงต้นเกมอะ แล้วมิกหายไปไหนเมื่อกี้ยังแบบห้าวหาญอยู่เลย นกบินอ๋อนกของบิวโอเคช่างมันแหละ ติดเล่นมากพอละ เมื่อกี้ไม่เห็นรอยปะ น่าใช่น่าจะคิดเองอะ อ่ะนี่ไงเจอ สวัสดี โอเค เกมจบพอทีอะคือหลังๆวันเนี้ยผมเห็น killer เขาใส่เยอะมากเลย perk อ่าขยี้วิญญาณเนี่ย คือตอนนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อแล้วปะเมื่อก่อนมันเป็น perk ของ Demo ชื่อว่าขยี้วิญญาณอะ คือเวลาเจอ killer ใส่มาแล้วผมโคตรหงุดหงิดเลย จำอะไรก็ต้องแบบรอให้หายเหนื่อยก่อนต้องเดินจ็อกกิ้งก่อน แต่พอเล่นกับตัวแล้วแบบสนุกดีอะคือเซอร์เขาไม่ค่อยมีตายยากกันอะ โอเค ตอนนี้ก็ จบด้วยความสวยงามโอ้โหเป็นลูกโลกสามคนเลยเดี๋ยวเพิ่งรู้ ใช่ปะนี่ไงตายยากหมดทุกคนเลยแล้วช่วงต้นเกมก็เหมือนติดเหนื่อยกันอยู่อะ <laughs> จีแล้วกัน โอ้ ออกด่านดีอีกแล้ว มา ตอนนี้ผมเจอคนเป็นสตรีมเมอร์ รู้สึกเหมือนจะสองคนเลยนะ เขาเกิดกันไหนอะน่าจะฝั่งนี้ปะนี่ไงเจอลีออนไม่ เจอเนีย คนนี้สายย่อไว น่าจะสปินอะ หลอก หลอกเพื่ออะไรเนี่ยหลอกตัวเองชิบหายเลยตายอยาก โหเจ็ดจุดสองมันคมอยู่นะ โอเคอะ คนแรกได้ไวมาก ถือว่าค่อนข้างสุดจัด มาใครปั่นไฟไหนคนที่ไม่กดดิ้นด้วย คิดว่าเนี่ยถ้าเกิดเขาปั่นไฟอยู่อ่ะเขาก็จะติดเหนื่อยแล้วก็ติดตาบอดแล้วเขาก็จะไม่รู้ว่าเราจะแขวนตอนไหนระเบิดมา อ่านี่ไง ได้ได้ใช้สักทีอะวันนี้เม็ก เฮ้ยเป็นไง เดี๋ยวผมกระตุกอะไรเนี่ยอยู่ดีก็กระตุกเฉยมูนบอก หลอกไฟมา น่ายังติดเหนื่อยอยู่ ไม่น่ามีแต่ยากอะฉีกไม่ได้นะ มีแต่ยาก หลอกไฟมา <laughs> มีแต่ยาก
Wow, he he double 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 back.
โอโญ
<clears throat> Oh wait, I played so badly.
ถ้าเกิดเขาเป็นตายากน่าจะพุ่งเข้าไม้ไปละ โอเค โคตรอย่างชอบเลย perk เนี่ยคือเมื่อก่อนเป็น perk ที่แบบ นานๆผมจะเห็นคนใช้ทีหนึ่ง ตอนนี้คือแบบเห็นแทบทุกตา เห็นออร่าแค่ลีออนคนเดียวอะ ออกทางไหนอะ เจ ไหนเอ่ย ไม่เห็นใครเลยอะ คือผมไม่รู้ว่าเขาวิ่งออกมาไหนอะ โอเคกลับไปก่อนก็ได้หาไม่เจอละ ไม่เจอก็ไม่เป็นไร กลับก็ได้ไม่ว่ากันเหมือนนั่งฮิวอยู่ สวยนะ มิกเป็นคนช่วย มิกคนไหนอะเสื้อเหมือนกันหมดโอเคเอาคนนี้แล้วกัน หลอก เอ้ยฉีกโดดเงียบ เซต ตันตู้ปะเนี่ย คนนี้จะตีเมอร์อะไรอย่างงี้ โอเค คนนี้ป่ะเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าใครเป็นใครอะแล้วใส่ชุดเหมือนกันด้วยนะแทงหลังมา โอเคไม่มี <laughs> มาใครปั่นไหนโอเคแขวนมาระเบิด ไอ้ไปเครื่องข้าง นี่ไงติดเนื้ออยู่คนนี้ โอ้ยลมไปเลยใครก็วนกัน ผมตีองศาผิดอะก็เลยแบบ เอาไว้ไปเถอะ อย่าไปฝืนตีโค้งตีโค้งมาเลย ไม่มีตายยากใช่ไหม <laughs> เพิ่งนี้อย่างชอบอะ คือไม่ต้องมาพะวงพะวงว่าใครจะมีตายยากหรือเปล่าอะบอลไทม์แน่ ไม่ใช่เป็น ทั้งคงคู่แหละทั้งบอลไทม์ทั้งถอนทรงถอนเสา ไม่ตี้สตรีมเมอร์นะดูทรงอะเหมือนเขาแบบ ค่อนข้างแบบเก่งกันอะเก่งกันมากเลยแหละ หลอกไฟกลับมา มีคนฮิวอยู่ใกล้ หลอกไฟมา โอเค มันเห็นคนปั่นข้างหน้านะป่ะเนี่ย ใกล้เตี๋ยด้วย ยา ยา บัดดีลีออน ไม่มีแต่ยากใช่ไหมเพราะว่าเพิ่ง ตะกิดเครื่องไปยังไงล่ะ หลอกไฟมาหลอกไม่ได้คนเนี้ย มูนวอล์กกลับมา หลอกอีกรอบนึง มีแต่ยากใช่ไหมเพื่อน ไม่ต้องโดนตีหลังคม
Oh, I'm dead.
Oh, shucks.
He's going to a person regen.
Me, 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 me. Oh no, Fearmonger though. Oh no.
He might come back here. Oh, he didn't.
เปิดบานๆแต่ รู้สึกว่าโคตรดีอ่าแต่ขอเห็นนะอยู่ไกลเกินอ่ะไม่น่าลากถึงอ่ะตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรได้เหมือนกัน โอเคขอกระทืบเครื่องทิ้งไว้ก่อน เหมือนจะมากันตี้สี่นะเท่าที่รู้สึกอ่ะ นี่ไงช่วยกันเลยอ่ะโคตรโหด โอเค ดีนะเรามีเอ็นออน โค้งง่ายอ่ะก็เลยแบบสะบัดไปโดน โอเคยังไม่ซ้ำแล้วกันเนาะก็ขอเล่นมันๆก่อนเพราะว่าเครื่องมันห้าเครื่องอยู่เลยอ่ะ เอ้า หลอกโดด <laughs> ไอ้หิวอะเห็นนะตาพิเศษนะ ตาพิเศษเห็นนะ โอเคเพื่อน หลอกโดดนะเรายัดไม้เพราะเรา W ค้าง เราเป็นผี W ค้างรู้จักว่าเอาเดินติดด้วย เอาหาย โอ้โหไม่จะเข้าไม้
He's right there.
Doesn't know.
He's right there. He knows, he knows.
Okay, maybe knows. Run, run, run.
No, no, no.
Oh.
หลอกไฟมา เอ้าอยู่ฝั่งนี้ หลอกอีกรอบนึง หลอกอีก เพื่อนเตะปะตายอยาก โอเคผมเอาลมสีแล้วกันมา เหมือนคนนี้ก็เพิ่งติดเครื่องนะ น่าจะยังไม่มีแทงหลังอะคิดว่า เฮ้ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะฝืนวนต่ออะไรอย่างงี้ มารีบจบเกมดีกว่า แม่งไงอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ผมโลกอะไรไปเนี่ย ฉี่หรือยัง เอาออกมาแล้วโอ้โหไม่หูไม่ดี ตายยังไม่มีใช่ไหมโอเค
Oh. Still chasing pews. All right. All right.
Yeah, oh no, I got stuck.
Oh.
Any wait.
Oh my god.
Oh, G G's.
G.
Oh, hi, uh, Leon.
Hello. <laughs> So,
Hold still. Hold still.
uh, okay.
Smell my butt.
No.
<laughs>
Smelly.
Smell it.
Smelly.
Smell it.
Stinky.
<laughs> ยังเหนื่อยโอเคแต่ก็สนุกมากอะรู้สึกตานี้มีคนกดตายากแค่ครั้งเดียวเองปะเท่าที่ผมเห็นอะ ที่เหลือคือไม่มีใครกดเลย หรือว่าเขาไม่มีกันเนี่ยเหมือนเขาจะเป็นสปงสปินบ้างอะไรอย่างงี้ผมไม่รู้อะ ต้องรอจบเกมดูกันโอเคดิออนขึ้นเสาไป อย่าหลุดก็พออะขี้เกียจไล่ต่อละนี่เขาเป็นตีสตรีมเมอร์แต่เขาไม่มีใครพก ลูกเองมาเลยอะ ถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งพกลูกเองมานะน่าจะเกมพลิกได้ง่ายๆเลย น่าจะต้องต่อยยกนึงเลยอะ แต่นี่คือเหมือนเขาแบบ มาเล่นคอนเทนต์คอนเทนต์ป่ะอะไรอย่างงี้ น่าจะทำคอนเทนต์แหละ โอเค เรียบร้อย แขวนสีด้วยความสวยงามโอเคแต่แต่ละคนไม่มีใครถึงหมื่นเลย จี
君なのかな違うのかな目を開けてまた怖いんだ。ようやけってなんだか寂しいお願いなんてもうすぐもっともっと呼ぶから。